คุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะคะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ เปิดการอบรมวิทยากรผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยรุ่นที่ 14 วันนี้ค่ะศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนพิษณุโลก ในพื้นที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากร เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำท้องถิ่น ประจำปี 2567 รุ่นที่ 14 มีผู้เข้ารับการอบรมจาก 6 จังหวัด ประกอบไปด้วยจังหวัดเพชรบูรณ์ อุทัยธานี พิษณุโลก นครสวรรค์ กำแพงเพชร และพิจิตร รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกว่า 200 คน ซึ่งทุกคนล้วนเป็นจิตอาสาที่เข้ามาศึกษาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และเป็นผู้สนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทยสู่ลูกหลานไทย
กิจกรรมดังกล่าวครับก็จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ซึ่งเรียกว่าครูกอไก่มีความรู้ความเข้าใจในการ ศึกษาเกี่ยวกับหลักการทรงงานและการพัฒนาประเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อนำมาปรับใช้ให้เป็นวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตนะครับเป็นผู้มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ เสียสละ เอื้อเฟื้อแบ่งปันแก่ผู้อื่น ตลอดจนนำความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ที่ได้รับมาไปต่อยอดขยายผล ให้เกิดครูขอไข่ต่อไป เพื่อทำให้คนในชาติเกิดความกตัญญูกตเวที และเกิดความรักความหวงแหนแผ่นดินไทยครับ